สวัสดีค่ะช่องแม่เพียวชาแนลนะคะ วันนี้แม่เพียวชาแนลจะมาเอ รีวิวสินค้าหน้าโนนกระแต้ค่ะ ตลาดเอผลไม้สดของเอบ้านเรานี่แหละค่ะ เส้นทางเอสายเอ กุสุมานพลสวัสดิ์นะคะเออยู่ตรงข้ามตรงเอตลาดนัดเอวัวควาย สี่แยกโนนกระแต้เอโนนกระแต้ค่ะ นี่นะคะ มีผลไม้หลากหลายนะคะเอมีสลีของเจ้าบ่เนี่ย มีข้าวโพดแล้วก็มี แตงโมมีลิ้นจี่ลิ้นจี่
มีแตงขาว
เออแตงขาวแตงโม แล้วก็ลิ้นจี่สั่งตรงจากไอ้ของนครพนมแล้วเอของนครพนมนะคะเอ หวานละมุนลิ้นเลยค่ะ ลิ้นจี่ ของเอนครพนมค่ะ มีจำหน่ายตรงเอตลาดนงกระแต้นะคะ ใครสนใจผ่านไปผ่านมาก็ไปอุดหนุนเลยค่ะเอร้านของพี่แป้ค่ะ นี่นะคะเอ แฟนเพื่อน
จ้า
อ่าแนะนำสินค้าเลยค่ะ
จ้ามีแตงโมตอร์ปิโดค่ะ แล้วก็มีลิ้นจี่พันนอพอ มีข้าวโพดต้มแล้วแตงขาวค่ะ แตงขาวพื้นบ้านเรานี่ค่ะ
ใส่แตงขาวบ่เห็น เออ
เดี๋ยวเพิ่นก็มาส่งอีกค่ะ
เออนะคะ
ขายทุกวันค่ะ
ค่ะขายทุกวันบ่มีวันหยุดอยู่นี่เนาะ
จ้าขายทุกวัน
ตลาดนัดยังลงอยู่ไหมตลาดนัดเราไม่ได้ลง
ลงค่ะ
แต่ตรงโนนกระเต้นี่ทุกวัน
ประจำทุกวันค่ะ
เริ่มตั้งแต่จักโมงอยู่โนนกระเต้คะ
หกโมงหา หาหกโมงเย็นค่ะหกโมงเช้าหาหกโมงเย็นค่ะ
ถึงห้าโมงเย็น อ๋อสองโมงสามโมงเช้าถึงไอ้สี่โมงแรงไอ้สี่โมงแรงเขาเนาะ อยู่ไอ้ตลาดไอ้งูควายเนาะฝั่งตรงข้ามกันเลยเนาะ
จ้า จ้า จ้า
อ่า มีลิ้นจี่ด้วยนะคะ ลูกเบลเลอร์เบล่าเลยท่านผู้ชมเอ้ยยกแน่ยกแน่ยกไอ้พวงลิ้นจี่พวงไอ้พวงนึงแน่ โอ
สวัสดีค่ะ
้ โลเท่าไหร่คะนี่
โลละร้อยค่ะ
โอ้ยหวานเจี๊ยบเลย
นี่นี่นี่แตงโมตอร์ปิโดเนี่ย
เอออ่าวางลง
จ้า
อ้าวตอร์ปิโดเนี่ย
นี่นะคะ พี่เป้นะคะ
พี่เบิ้มเลยตอร์ปิโดหวานฉ่ำอันนี้
โลเท่าไหร่คะนี่
โล
เป็นลูก
ลูก
ละหกสิบ
ลูกหกสิบรุ่นนี้เบลเลอร์เลยกินได้โอ้โหยี่สิบคนกินได้สบายเลยเนี่ยหวานฉ่ำเลย
เออ หวาน กินทั้งครอบครัว
กินทั้งครอบครัว
แล้วก็เอ
ยี่สิบคนกินกาบมันด้วย
<laughs> แดงฉ่ำเลยเนาะ
แดงหวานฉ่ำครับ สนใจมาเลยครับตลาดโนนกระแต้เนี่ยเยอะ
ค่ะค่ะ
ของกิน ประจำทุกวัน
ต้องเอต้องเจ้านี้เจ้าเดียวด้วยเนาะ
สนใจก็ทักแชททักอะไรมาเลยครับเนี่ยตอร์ปิโด ไม่เอาพันธุ์อื่นเอาตอร์ปิโดอย่างเดียวหวานฉ่
พันอื่นไม่
<laughs>
ำอืมพันธุ์อื่นไม่ขายแล้ว
ขาย
อืมนี่นะคะพี่เป้ค่ะ
สู้ดูครับ อันนี้ห้าสิบบาทครับเบอร์เลอร์เหมือนกันเนี่ย
เมาเมื่อคืนนี้ก็ได้
เออห้าสิบบาท
สวยสวยแต่ตอร์ปิโดจากสวนสวยๆทั้งนั้นเลย รับรองหวานแดงฉ่ำแล้วก็ลิ้นจี่พันนอพอเนี่ยลูกเบอร์เลอร์เนี่ย
อื
เพิ่งมาเมื่อวานเนี่ย
ม ของนครพนมเนาะ ของแท้
ครับของนอพอครับ
โลละร้อย
โลละร้อยแล้วก็
ลิ้นจี่นะคะ โลละร้อยนะคะ นี่ของเอ อยู่ตลาดอยู่ตรงกระแต้นะคะ ของร้านพี่เป้นะคะสนใจนะคะนี่มาอุดหนุนพี่เป้ได้เลยค่ะ มีทุกอย่างกับผลไม้สดตรงนี้นะคะ
ผลไม้พื้นบ้าน
ค่ะ ขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะ ฝากช่องแม่เพียวชาแนลด้วยค่
ค่ะ
ครับ
ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ